นิทานเรื่องเสียงจากไพร ไปฟังกันเลยค่ะ หนูหนูลองดูสิ ป่าแห่งนี้แสนสมบูรณ์ ไม้ใหญ่ช่วยเพิ่มพูนความร่มรื่นชื่นใจจัง ธารใสไหลลัดเลาะ ป่าละเมาะริมชายฝั่ง นกแมลงบินแฝงบัง หาอาหารทุกวันไป นกน้อยสร้างรังรวงนั้นผึ้งหลวงคาคบใหญ่ กระแตอยู่ในโพรงไม้ลิงน้อยใหญ่โลดไล่กัน บางต้นผลไม้ ลูกสุกใสเต็มต้นนั่น ฝูงสัตว์เพลียกหากันกินลูกไม้สุขใจครัน เจ้าลิงชิงกันกินนกโบยบินลิ้มรสหวาน เช่นนี้ทุกวันวานไม่มีทุกข์สุขกายา พุ่มไม้ระบัดใบเขียวอ่อนใสแตกพุ่มหนา ตุนกระต่ายกลายเข้ามาเล็มใบอ่อน ห่อนทุกใจ ปลาน้อยค่อยว่ายวนตามสายชนธารน้ำใส บังเงาร่มรำไรเงาไม้ใหญ่ ชายฝั่งชน พายุพัดอู้อู้ต้นไม้ลู่ตามลมฝน สัมสัตว์วิ่งเวียนวนหลบพายุโหมพัดแรง เข้าบังโคนไม้ใหญ่ รีบเร็วไวซุกแอบแฝง อาศัยร่มบังลมแรงปลอดภัยได้ทุกทุกครา ร้อนเหลือเมื่อเดินทางหลบเข้าบังพุ่มไม้หนา ผ่อนพักข้างมันคา พอหายเหนื่อยเมื่อยขบกาย กระแสน้ำเชี่ยวกรากหลั่งมาจากเนินสไล ไม้ป่าปะทะไว้บรรเทาอ่อนผ่อนกระแส บ้านเรืองรอดปลอดภัยจากน้ำไหลไม่พังแน่ เพราะป่าช่วยดูแลกั้นสายชนไหลล้นมา ทั้งหมดหนูเห็นไหม ประโดดได้จากไม้ป่า มากล้นเหลือคณาควรรักษาป่ายืนยง ป่าแสนสมบูรณ์นี้เป็นสิ่งที่ปองประสงค์ พ่อค้ามุ่งหน้าตรงหวังตัดโค่นก่นทำลาย บ้างใช้เลื่อยตัดโคน บ้างฟันโค่นจนเสียหาย กองรวมไว้มากมายรอเวลาขนลำเลียง ฝูงสัตว์ไร้ที่อยู่เรียกร้องกู่กันสุดเสียง พลัดพรากจากคู่เคียงเตลิดหนีวิ่งวุ่นวาย รังนกตกเกลื่อนกล่น ไข่นกหล่นแตกเสียหาย ลูกนกตกลงตายน่าอเนจอนาถจริง กิ่งก้านแต่ละกิ่งสาขาทิ้งให้เงาร่ม ทำให้ป่าอุดมเขียวชอุ่มพุ่มใบบัง ยามใดไม้ผลิดอกหลากสีออกสดสะพรั่ง ป่างามสวยล้ำจังมองทิศใดเจริญตา ธรรมชาติสวยงามนี้ชุบชีวีให้มีค่า สมควรช่วยรักษาอยู่คู่โลกตลอดกาล ประโยชน์มีมากมายแจกแจงไว้แต่ต้นนั้น ล้วนมีคุณอนันต์อย่าทำลายเสียหายเอย